เจอนาตยาด้วยไอ้เหี้ย สกินคนรวยปะไอโอสกินคนรวยอะ พี่ออฟอะ สกินคนรวยอะ
รวยแล้วไม่ได้ปีโต
อยู่คิริโตะเขาบอกไม่เท่าคิริโตะ คิริโตะถูกกว่าเยอะพี่
ไอ้นี่ก็ได้นิดง่ายนิดเดียวจะตายห่า
นะ
ไม่ถึงสามพันเนี่ยฮะแต่ไอ้เฮียคอสล่อไปกี่พันนะ
สี่พันห้า
ได้ยัง
ไม่ไม่ได้
แล้วไม่ได้ด้วยนะ
พี่ตามมาหน่อยนะ ชอบตามมาหน่อยตามมาหน่อย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เทลไม่แพงเลย
กูยังไม่สองเลยประเด็นนะ
สลิมเดินมาแล้วด้วย
ต้ากูว่าแล้วอี
เอ้า
ตัวอีกตัวอีกตัว
เฮียต้าไอเด็กเฮีย
ผมไม่ได้กะไงผม
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
เอาอีกแล้วอีต้า
สลิมค้างสลิมค้าง
ต้าสลิมค้างแอกมาต้า
สลิมสลิมสลิม
ต้า
อะไรพี่
ถอยนะผมถอยนะ
โอ้ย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  ดูดิต้าดูต้าดิใช่ไหม
โอ้ต้า
ผมไม่ได้
ฟอร์ด
ไม่เรื่องแล้วเงี้ย
ตั้งใจ ผมไม่ตั้งใจ
ไม่ใช่เมื่อกี้ก็ช้าสลิมเพื่อนอุตส่าห์บอกต้าเดินอ้อมล่างทำไม
โอ้สลิมแบบ
ยืนโง่อ่ะ
ตายแล้ว ตัวฟรีไม่เอาอีกไอ้ต้า
ผิดที่กูอีกแล้ว
พี่จีมี่มาเอากูแล้ว มีเวลสามเลยสัตว์ เอาคีล่าเหรอจ๊ะนี่แน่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 เอาดิเอาดิ
จะสี่แล้วพี่คีร่าไปจะสี่แล้วนะ
เฮ้ยคีล่าจะตีแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยอุ้ยเอา อืมทีเดียวเออเอาสโลให้แล้วสโลแล้วคีล่าสโลให้แล้ว เปิดแมปให้แล้วเปิดแมปเปิดแมปเปิดแมปไปแล้ว สวยเอ้า
เปิดแมปอะไรพี่ผมจะตายแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหแรงจังเลยอ่ะ
สอบได้นะ สอบได้นะ
ไม่ได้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 ฟิกเกอร์
โอ้ยไม่
ลองแพนด้านะกี้แพนด้ามาแวบๆอยู่
มีฟิกเหรอ
ไม่ฟิกได้
ตรงกลาง
เวลาแล้วอันน่ะ
เจไปไหนเจมาเอาพี่หน่อย
ไว้ผนิตไปแล้วด้วย
ไม่เป็นไร อย่าออกอย่าออกเออเดี๋ยวกูแทงให้กูเอาเว็บนี้กูกลับ
สลิมไปล่างเฉยเลยว่ะ
ล่าอยู่กลาง ถอยถอยนะ ลองคีล่าล่างนะ
ไม่มีจับวะพี่
Keep it clean or it's time to take out the trash.
กีฬารวยแรงมาก
ป้อมได้ไหมครับป้อมได้ไหมครับ
ป้อมพี่ พี่ไปไหนเนี่ย
ป้อมยิงกูอะ
ยิงอะไรโหพี่ผมกลางโลกแล้วยิงพี่เหรอ
ไอ้ต้ามันกลางโล่แล้ว
ไม่เอากูไม่เชื่อใจลูกมึงแล้ว
เอ้า แล้วแต่พี่อะ
โอ๊ตขึ้นบนเลยโอ๊ตโอ๊ตวิ่งขึ้นบนเลยโอ๊ต บอกโอ๊ตหน่อย ต้าบอกโอ๊ตหน่อย
โอ๊ตแรกเลนรถ แตกแล้ว ไม่หนุกเลยอะ ใจไม่ถึงอะ
Behind every big change,
ไม่เหมือนเรียวมะไม่ เหมือนเรียวมะตาที่แล้วอะ
Shadow Hand is
กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนกูโดน
กดได้ปะ
ปิดแล้วน่ะ
เอาดิเอา
จับแล้วผมจับแล้ว
ลิงรูไอ้สัส
มึงไม่มีเกิดกูรู้มึงเพิ่งกดเกิดข้างบนไอ้สัตว์
อ๋อ
โดนนะโดนนะโดนตันโดนตัน
อุ้ย
เอ้า
อุ้ยโดนด้วยอุ้ย
เต็มเต็มเลยเอ้า
รับป้อมอยู่
ถอยเถอะพี่ทีหมดแล้ว
คลิปหมดก็ถอยดิ
เอ้า โอ๊ตมึงโยนเกมไม่ไหวโอ๊ตมึงโยนเกมเหรอ
เราไม่เอาต่อ
<laughs>
มีจับอีกยัง
สองหนึ่งนะสองหนึ่ง
เจ็ดวิพี่ แต่ว่ามีเกิดนะรอบเนี้ย
นั่นน่ะดิ
Aim high and plan for the worst.
เล่นพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนาตยา
แหลมหน้าว่าแหลมหน้าว่าอย่างเงี้ย
All right!
เดี๋ยว เอาไหมเอาไหม อ่ะจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
อุ้ย กูโดนจับกูโดนกูโดนจับ
ทำไมตาที่อัดไม่ได้คิว
ตายเลย ตาต้องวิ่งถอยวิ่งถอยกูค้ำให้ถอยไปเลยถอยเลย
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
เอ้ามันยังไม่ได้โดนไอ้นี่เหรอ สลิมมันอะ
All right!
เปล่าเปล่าบอกสลิมมันในนี่
ริมมันตาย มันกดเกิดไม่ทัน
กดเกิดไม่ทัน
โอนาตยาแม่งดัก
I'm not going down the same way twice.
นี่หลายรอบแล้ว
ตัวตัวพลิกเกมเนี่ยนาตยา
ระวังนะพี่ระวังนะ
เขา
ก็เรียกมัน
ระวังมายา
เขา
ดักพุ่ม
วิ่งล่างนะ
For you.
เป็นยาอย่างเดียวกีล่าด้วยนะ
แล้วแป๊บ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 อีโง่
เอาพี่
ต่อไหมพี่ต่อไหม
One bullet?
มาดิสลิมตายไปแล้ว
จับแล้วจับสลิมแล้วครับ
ติดแล้วแตกแล้ว
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
พี่โดนตีป้อม
อุ้ยกูโดนป้อม
กีฬาไปนะ
ผมไม่ทันพี่โอ้
เนี่ยเห็นปะเห็นไหมกูบอกแล้วไว้ใจไว้ใจโลปอตาไม่ได้
อันติ
กีฬาไปแล้ว
อันติเพิ่งมาพี่
ตาวิ่งวิ่งถอยไปวิ่งถอยไป
วิ่งไม่ได้แล้วเพื่อน
ตา ตาเอาดิพี่ไปแล้ว
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
เว้ยโล่เพิ่งขึ้นพี่
ไม่ต้องตาข้ออ้าง
สี่ หกสิบวิเอาจริงพี่ดูเขียวๆหัวผมดิ
เห็นขึ้นตลอดเวลา
โดนตันนะ
โดนโดนอยู่แก๊ป
ป้อมจะแตกแล้วพี่กิ้งทิ้งก็
ตาเราว่าต้องดักเอานาตยาบ้างแล้วล่ะไอ้เหี้ย
เกินไปแล้ววะเกินไปละ
เออ
มันจะโดนในนี่ป่ะเนี่ย คีล่าเนี่ย
นู่นอยู่บนนู่นอยู่บนหมดเลย
ดักดัก
กลางนะกลางเลยนะปะ
High and plan for the worst.
พี่ คีล่ามาเนี่ย มาเต็มแล้วเนี่ย
ยัง พี่ถอยแล้วตอนนี้ต้องเราต้องถอยแล้ว
โดดชุดเดียวหายแล้วไหม
ดักดักดักไหนดิดักไหนดิ
ต้องดักอะไรนาตยาใช่ไหม
ดักเอานาตยามันไส้นาตยาอีเหี้ยมึงก็นานไส้ไอ้สัตว์กลับไปไม่ได้ละมุมเราไม่ดีเ
อ่ะจับแล้ว
ทิมมี่ทิม
อ้า
Far,
มี่อยู่
เอ้า
โดนเยอะนะ
exactly as I predicted.
เอ้าเอ้าเอ้า
หลังเข้า
เฮ้ยแพนด้าจะตายแล้ว
ระวังหลังนะระวังหลังนะ
กูตีไม่เกิด
จะตายแล้วไอ้นั่น
ท็อป
ตะโลให้แล้วตะโลให้ได้แค่นั้นแหละ สวยยิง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 เออตะลิมไอ้เหี้ยเออเอา
เอโดนนั่นน่ะ
หกวิหกวิหก
สวย
ออนเดอร์ออนเดอร์ออนเดอร์
วิ สี่วินะ
ดึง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 เออ
สโลหน่อยสโลหน่อยสโลหน่อย
เออเออเออ
นั่นแหละเออไปตาย
เออ โอ้ย
Behind every big change,
หายคิวทับตัว
เชื่อไหมตอนนี้ต้องให้วันเดอร์แล้วล่ะ ถ้าวันเดอร์ไม่ได้ก็หมา
จับแล้วเอาใส่ไปเลย
ปล่อยอะไรกูตายแล้ว
เอาวันเอา เอาแล้วทำไมวันเดอร์ถอยอย่างเงี้ยไม่ถอยคนเดียวอ่ะ
<laughs>
ฮะทำไมวันเดอร์ถอยคนเดียวอ่ะ
มันได้ถอยคนเดียวปะ หนีปะ
All right!
นี่แตกกันหน่อย ลองดังโคตรเลยดิ
ไม่ไอ้กี้นั่นวิ่งลงไปอะ
One bullet, two blasts.
ระวังนะนั่นเข้าขาเลยพี่
มันเริ่มแรงแล้วกีฬาเนี่ย
Guess what I got for you?
กีฬาบอลนะ ผมกันให้เอง
รอเลย
สวย โอ๊ตทำไมโอ๊ตทำอย่างนี้พี่อุตส่าห์ flicker ไอ้เหี้ย
คมเลยเฮีย
ไม่เข้าจบแล้วนะไอ้สัตว์ ไม่เข้าจบแล้วนะไม่เข้าจบไม่เข้าจบแล้วนะ อารัมอารัมไปทำอะไรตรงนั้นอารัม
พี่ฟาร์มช่วยสิบเอ็ดตัว
Sometimes silence is golden.
อันนี้ต้องให้เขาเลย
คนไรเลยเฮีย